สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผม Zemicolon ในเกม PUBG Mobile อีกแล้ว ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าให้ผมเล่นปืนพกแล้วกินไก่ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง หุย เปิดตัวใหม่ โอ้โหโคตรเท่ แต่ โอ้โห นี่ไง ชุด แต่ชุดคือมัน มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลย หุยโคตรเท่ว่ะ ยับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามนัดถ้าไม่โดนหัว นี่ไงนัดเดียวร่วง ไปเก็บเสียงเว้ย เออ นัดเดียวร่วง โอ้โห ยิงบอทอย่างมัน เฮ้ย เสียงรถ เสียงรถ เฮ้ย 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 โอ้โหลากอุ้ย เอ้ย จะ จะบอทเออ โอ้โห นอน นอนทีมองไม่เห็น ชิบหายแล้ว รถมันไปไหนแล้ววะ โอ้บอทมันมายิงทำเสียเลย อุ้ย เฮ้ย รถ รถ ขับมา ขับมา เอาดิ ไม่โดนเว้ย <laughs> มันเล็งยากนะ ไม่ใช่มันเล็งง่ายๆนะ เอา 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 ไปไหน อย่าหนี โอ้โห หนีทำไมเนี่ย เอา จอดไว้ จอด จอด ชิบหายแล้วจอด หนีจิหนี หนีไปก็ได้ พูดเล่น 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 หนีไปก็ได้ <laughs> จอดทำไมอ่ะ โอ้โห เอ้ยเอ้ย โอ้โห เอาว่ะ เขาเอาว่ะ แน่ใจคุณจะวัดกับผมอ่ะ หืม โอ้โอ้ยโอเค โอเค โอ้ยเจ็บ เจ็บ เจ็บ มันเล็งยากว่ะ เพราะมันไม่มีสโคป ชิบหายแล้ว ทำไงดีวะ โอ้โห ระยะไกลด้วย เอ้า สู้ดิวะ เฮ้ย ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ เปิดตำแหน่งอย่างนั้น ไม่เท่าไหร่ อืมอุ้ย โอ้โอเค กูเนี่ยไม่เท่าไหร่ <laughs> โดนสักนัดยังเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไม่ง่ายนะ ไม่ง่าย มันเล็งยังไงให้โดนวะ เออ เออไปโดนแล้ว เอา โดนแล้วนะ โดนแล้วนะ ไปวิ่งมางี้ กลางแจ้งนะครับ คุณวิ่งโล่งไปเปล่า คุณหืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา เอา คุณ คุณวิ่งโล่งไปหรือเปล่า คุณ โดนผมสิครับ โอ้ย อย่าวิ่งโล่งๆ เข้าใจไหม พาหนะคุณก็มีทำไมคุณไม่ขับมา คุณชนผมก็จบแล้วเนี่ย เอารถมาชนต้นไม้เราก็จบแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนเมื่อไหร่อันนี้ เออ โดนนะสุดท้าย โอ้โห ห้องนี้มันมีแต่บอท นี่ขนาดมีแต่บอท เอาเนี่ยลองถอด scope ออกดิมา อยากรู้อ่ะเออเนี่ย เออเล็งง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ถอดพอถอดไม่ใช่ scope ถอดไอเก็บเสียงปุ๊บเล็งง่ายกว่าเดิมเยอะเลย คือผมไปเล่นมาแบบว่าไม่เป็นอีเวนต์อ่ะมันเจอแต่ มันเจอแต่บอทครับบอทจริงๆคือผมกด สามเกมก็บอทสามเกมแล้วมันหาห้องนานมากก็เลยลองกดอีเวนต์ดู เจอคนสมใจอยากเลย ทีนี้ละมึง จะสู้เขายังไงวะเนี่ย โดนนะโดนโดนหนึ่งนัด อุ้ยโหสองนัดไม่ตาย เจ็บเจ็บเองเจ็บมากแล้วล่ะ อืมยิงตีนก็ตายนี่ไง โอ้โหโอ้โหอัดกันครับอัดกันครับ เราโอ้โอ้แล้วนู่นนู่นมีคนแจมมีคนแจมยืนแจมอยู่ เอามั่ง แจมด้วยนั่นไง ไอ้หนึ่งตัวโอ้โหไงแจมแจมแล้วมาแจมจ้ำจึก คีย์บอร์ดมายิงหุ่นยงหุ่นยนต์มันเป็นศึกของสองคนอย่ามายุ่ง เฮ้ยนั่นนั่นนั่น โหแม่งเข้าอาคารไปแล้วชิบหายเอ้า ตัวตัวนั้นแพ้ไปแล้ว reset เอ้าเขาไล่ฟันคนอยู่ ชิบหายแล้วออปติมัสพรัม ออปติมัสพรัมฟันอะไรอ่ะโอ้โห เฮ้ยนั่นนั่นนั่น มีคนวิ่งมาอ๋อมันมันจะเก็บ airdrop มันมาเก็บ airdrop มี airdrop สีทอง โดนสองนัดไปดี airdrop สีทองอะน้องหิวของก็โดนไป ไง โหเรียกพี่ว่า Zemicolon สิ่งปืนไว ไอตัวข้างหลังผมเห็นวิ่งมามันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเขากลับมาอย่านะอย่านะอย่านะพาม เราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่น่าจะใช่พวกเดียวกันแล้วมึงเดี๋ยว เอาดิโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพามกูมีแค่พก โอ้โหพามไม่น่าเชียร์เลยกูสาเชียร์มึงกูสาเชียร์มึง กูสาเชียร์มึงโอ้โอ้ฟันใหญ่ฟันใหญ่ฟันยับ ฟันยับโอ้
Victory for all sentient beings.
โอ้โหแล้วมีคนลง ชิปก่ายแล้ว แม่งเอ้ยปืนพกปืนพก เออเอาไปหนึ่ง เอาไปหนึ่งก่อนนะ โอ้มาให้ยิงฟรีนี่ไงสกอร์เปียนมา ดูดิ แต่งได้สี่ช่องอ่ะ
Wow!
ยู เอ็ม พี ย่อมย่อม เรียบร้อย ตุยแล้วครับ เฮ้ยเขาไม่ยอมเว้ยเขายิงกัน อ้าว ชิบหายแล้ว ยังอยู่ยังอยู่ เอ้า เอาล่วง ขับได้อย่างเดียว ไอ้คันนี้ โหแม่งหนี หนีไปนู่นแล้วครับ เขาไม่รู้เรา เขาไม่รู้เรา เขาไม่รู้ อุ้ยอะนี่ไง ขี่รถ ขี่รถ ยิงกัน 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 เออ ขึ้นไปยิงเขา นั่นแหละ อุ๊ย อย่าเคาะ อย่าเคาะ โอ้โห ไม่ไหวจริงว่ะ หลังก็เคาะ แม่งเอ้ยชิบหายแล้ว แม่งเอ้ยหนีไปไหนแล้ววะ โห หนีไปโคตรไกล ไม่ตาย ไม่เบาจัด โอ้โห แม่งเอ้ยเฮ้ เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่ตายนะอันนี้ นี่ถ้าเป็นปืนอื่นไอหมอนี่มัน มันล่วงไปนานแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นปืนอื่นไอหมอนี่มันไม่มีทางได้มาตอบโต้เราหรอก โอ้ย ฮะนะฮะนะฮะนะ เอาดิ หนีไปไหนแกโอ้ เข้าบ้าน ขี้เกียจไป <laughs> ขี้เกียจไปไล่แล้วครับปล่อย ไปหารถเราจบ อยากยิงว่ะ เบาจัด อุ้ยอุ้ยเกือบ อุ้ย เกือบแล้วมึง เฮ้ย ตายไปหนึ่งสวย มันไม่มีหมดเวลาเล่นมั้งเหรอ โอ้ยหมดได้แล้วโอ้แล้วเลือดแม่งอย่างเยอะกูใช้ได้แค่พกด้วย อ๋อ วิอ้าว โอ้แล้วมัน โกงว่ะ มึงยอมตายเหอะมันเหลือไอ้นั่นอีกน่ะ ผมว่าต้องเก็บปืนว่ะ อย่างน้อยเก็บปืนแล้ว โอ้โหแล้ว มีแต่ลูกซองอ่ะ เอามามาลูกซองก็ลูกซองวะ ขอใช้ลูกซองแล้วกันนะครับ
Fight. This is not the end.
โอ้โหแม่ง ขี้โกงไปเป้าใช้ได้ตลอดเนี่ยถึงมันจะบางก็เธอโอ้โห ไอเราก็คิดว่ามันจะหมดแบบเหมือนไททันวงสุดท้ายห้ามเล่นโอ้โหแล้วมันซ่อมได้ด้วยนะน่ะ บอทก็นับคิว <laughs> บอทก็นับคิว ชนะเหมือนกันเนี่ยเออได้ที่หนึ่งเหมือนกัน เออ หยวนหยวนนะหยวนหยวน ไม่ไหวจริง คือถ้าไม่กดแบบว่าไม่อีเวนต์อ่ะมันรอห้องนานแล้วมันมีแต่บอทครับ แต่พออีเวนต์มันก็เป็นแบบเนี้ย หยวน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 ถือว่าชนะได้ที่หนึ่งแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้เจอกัน